Hello yo what's up กับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel น้องๆเคยเบื่อไหมครับผมสำหรับการเล่นไฮไลท์ยิงหัวแบบเดิมๆ โดยวันเนี้ยพี่เพิ่มก็ได้ค้นพบวิธีการเล่นห้องไฮไลท์ยุคใหม่เว้ยแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมเจ๋งๆกันก่อนครับผมทุกคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยครับเจมได้ทำการนำตู้ อี โว แบบใหม่เข้ามาครับ นี่เลยครับผมดูดิเจมได้ทำการนำชุด อี โว ครับผมสามชุดมารวมกันในตู้เดียวอะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะครับก็คือตู้ Evolution ตัวเนี้ยมันจะมีพิมพ์เขียวทั้งหมดสามแบบครับผมนี่โอ้โหคือแบบว่าหมุนหนึ่งได้ถึงสามอะครับแล้วน้องๆก็นำพิมพ์ที่ได้เนี่ยเข้ามาแลกชุดตรงนี้นะครับผมเนี่ยอยากได้ชุดไหนก็หมุนเอาเลยนะครับโอ้โหคือแบบตู้นี้มันเจ๋งจริงว่ะทุกคน กิจกรรมนี้เริ่มวันที่ ยี่สิบ สิงหาจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับผมใครที่อยากสะสมชุดเท่ๆแลๆก็ต้องรีบมาตามละเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่เพิ่มจะพาไปเล่นห้องไฮไลท์แบบใหม่ครับผมทุกคนนั่นก็คือการเล่นห้องไฮไลท์ในบัตรพระเจ้าสีแดงนะครับจะเป็นยังไงจะมันแค่ไหนไปดูกันเลย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในห้องบัตรพระเจ้าสีแดงนะครับดูดิเฮ้ยทุกอย่างมันศูนย์บาทหมดเลยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้พี่จะเล่นเป็นกำแพงเกรดวอลนะผมคือแบบห้องธรรมดาไม่มีอ่ะเออแบบห้องธรรมดามันเชยไปแล้วครับวงการไฮไลท์อ่ะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนที่แบบว่ามาเปลี่ยนวงการเองเพราะว่าช่องพี่มันก็เป็นเกี่ยวกับการยิงหัวอยู่แล้วไงเออพี่อาจจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนก็ได้นะครับตอนนี้พี่ก็มายิงกับช่องพี่ฮอนลอนนอยพี่ดุกแล้วก็พี่ออมนะครับผม ฝากไปกดติดตามพวกพี่เขาด้วยนะครับเป็นเพื่อนรักพี่เอง มาดิครับโอ้โห ใครแม่งเล่นไมค์ครับวะแม่งเอ้า เฮ้ยอย่ากดค้างดิน้องคอมมันแหลกโอ้คอมเครื่องละแปดล้านมันแหลกเนี่ย โอ้โหเล่นเป็นปะวะ อุ้ย โอ้ดู <laughs> พลิกวงการไฮไลท์ไหมทุกคนไฮวอลเป็นสี่เหลี่ยมกำแพงเมืองจีนอ่ะมีไหมล่ะมีช่องไหนทำไหมล่ะ เออ มันก็น่าจะมีช่องพี่ช่องเดียวนี่แหละครับ เพราะว่าพ่อพี่เป็น จี เอ็ม ไงพี่ขอบัตรเข้ามานะครับ หลบได้จูบหัว นี่ไงล่ะหัวระยะจูบ หัวระยะจูบสองนัด ไม่ได้ไม่ได้เวอร์นะครับพอดีว่าพี่เล่นโซนฟรีตายวันละแปดสิบชั่วโมง มาดีน้อง หัวไปดิ ดูดีหนีหนีเลยอ่ะหนีเลยอ่ะวันไหวเลยอ่ะเจอแบบพลังเกตวอลพี่อ่ะ หุย ลากทีเกือบหงายท้องเมื่อกี้ หัวระยะจูบเฮ้ย โอ้ เมื่อกี้มันโดนหัวนะครับแต่ว่าเพื่อนพี่มันวิ่งเอาตัวกระโดดมาโดนไงมันกลัวพี่เท่มั้งน้องๆว่าพี่เท่ไหมถ้าน้องๆคิดว่าพี่เท่ก็ชูกำปั้นขึ้นมาครับผมแล้วก็ชกไปที่คนข้างๆได้เลยเดี๋ยวตอนนี้เล่นเป็นรองเท้ากระโดดนะเพื่อนเล่นในวอลธรรมดาด้วยพอละเดี๋ยวตอนนี้พี่ก็จะมาโชว์แบบรองเท้ากระโดดนะครับซึ่งบัตรธรรมดาไม่มีแน่นอนนี่มันเล่นยังไงดูนะ super jump เห็นไหม อ่า ถามว่าโดดแล้วได้อะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็มันเราดูแล้วกันว่ามันจะมีประโยชน์หรือมันจะไม่มีประโยชน์เฮ้ย โอ้ดูดิดูดิโอ้โหดูดิ เฮ้ย แม่งไฮไลท์วะ พี่บอกแล้วพี่จะมาเปลี่ยนวงการไฮไลท์โอ้โห เฮ้ย โอ้แม่งรองเท้ากูแบตหมด พี่บอกแล้วพี่จะมาเปลี่ยนวงการไฮไลท์เองเชื่อพี่ได้ยัง
First blood.
โอ้โห มาดิน้องเอาหนีเลยนะหน้าหนีเลยนะหน้าวันไหวนะนะ เฮ้ยพี่รู้แล้วพี่จะเล่นยังไงน้องๆยาฮู เฮ้ย เฮ้ย ดูดิโอ้โหมันมากครับผมพี่บอกเลยนะใครเบื่อการยิงหัวเดิมๆนะครับต้องมาเล่นโหมดนี้เลยนะครับผม
Double kill.
แต่ใครอยากเล่นก็ต้องติดต่อพี่นะครับเพราะว่าพ่อพี่เป็น จี เอ็ม ไง มาดิน้อง เหลือตัวเดียวอย่าห้าวนะครับมะพร้าวมันแพง เฮ้ยเฮ้ย อือหือ เฮ้ยมันมันมันเหมือนหล่อนะมันโอ้ย งงงงพี่ไปไหนงงหาไม่เจอเฮ้อ พลังแบบว่าบัตรสีแดงอะนะ ออกมาดิเฮ้ย งงงงเมื่อกี้ เฮ้ย สับปืนยิงแบบไฮไลท์มาดิครับ <laughs> ซูเปอร์เอาโดนเหลี่ยมเตเลียเฮ้ยโอ เหลี่ยมเตเลียกระโดดหนีพี่เฉยเลยเมื่อกี้ โอ้โหหัวระยะจูบ
Triple kill.
เป็นไงโอ้โห วงการไฮไลท์ต้องสั่นสะเทือนแน่นอนครับผมพี่ก็ต้องฝากน้องๆแชร์คลิปนี้นะผมไปให้จีมอาโตด้วยเผื่อเขาจะรู้จักพี่เดี๋ยวตอนนี้เราเอาเป็นรองเท้าเจ็ตดีกว่านะครับรองเท้าเจ็ตเนี่ยมันมีคุณสมบัติก็คือมันบินได้ครับผมน้องๆใครที่เคยเล่นยุคสมัยก่อนก็น่าจะแบบรู้จักอะยุคที่มันมีปืนสามร้อยนัดอะใครเคยเล่นยุคนั้นก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะบินให้ดูเห็นนะ ดูดิน้องๆแบบนี่บินยิงแบบไฮไลท์อะไฮไลท์ยุคใหม่อะสองพันยี่สิบเอ็ดอะ เฮ้ยไฮไลท์ยุคใหม่ครับผมงัดหัว โอ้มันไม่โดนหัวไปแม่งเอ้ย พี่ยังไม่ช่ำนะครับปกติพี่ไม่ค่อยได้ลอยไง อู้นี่ไงเป็นไงไฮไลท์ยุคใหม่ดูไว้น้องๆอะไรครับ อะไรครับโอ้โห <laughs> แม่งกูจอดก่อนแม่งโอ้โห ไม่อยากเข้าไปบินใกล้นะครับเดี๋ยวชนกันแล้วมันตกตกมาคอหักตายอะไรเงี้ย มาเราจะบินกันไปอีกรอบนึง อืมต้องสับสับปืนงี้เลย สวัสดีครับ อืม หูยิงโคตรยากอ่ะ
First blood.
อือ ลองบินสูงขึ้นอีกมันจะพาพี่ไปไหนวะอือ แบตหมดครับผม
Double kill.
<laughs> มันดูไอรอนแมนเยอะไปวะเฮ้ยมันจะพาพี่บินไปไหนวะมาดิ พอแบบ พอรองเท้าหมดก็เป็นห้องไฮไลท์ธรรมดาครับ ไม่เท่เลยว่ะทุกคน คือบินยิง คือการบินยิงแบบเมื่อกี้พี่รู้สึกแบบเหมือนพี่ยืนบนไหล่เขาอะ เอ้ยเอ้ยอะไรอะเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย เดี่ยไหมบอเหรอพลัง เอส วี ดี เอส วี ดี ลาฮูลาชาโกคือแบบว่าถ้าอยู่บนพื้นธรรมดาผมก็ไม่เคยเป็นสองรองใครนะฝีมือผมอะ แรกเลยครับผมตาย
Triple kill.
เข้าหัวแต่ damage bug พระเอกมาจนได้เอ้ย แมงวีแมงวัน ไอ้นี่ไม่รู้รุ่นไอ้นี่ไม่รู้รุ่น แตกหนึ่งครับ เฮ้ยเฮ้ยใครตีกองวะคือแบบพี่ไม่อยากโกงครับสายไฮไลท์เขาถืออย่างหนึ่งนะไม่ยิงตัวครับถ้ายิงตัวคือแบบว่าโยนโทรศัพท์ทิ้งเลยแบบลองกรีดเลยอะ มาดิ พลังบินยิง โอ้แล้วเองจะเล่น Minecraft เพื่ออะไรวะพี่ยังไม่ได้บอกให้เล่น Minecraft เลย
เอ้าแล้วผมโดนยิงได้ไงอ่ะ
<laughs> ผมโดนยิงได้ไงก็ผมอยู่ข้างบน
เอ้ยผมเห็น
ก็ผมอยู่ข้างบนไงแม่เต่าน้อยโอ้โหทุกคนระยะจูบยิงยากมากพี่บอกเลย
จริงเหรอ
อืม โอ้โหต้องลงครับผมสู้ไม่ได้นะอันตรายอย่างยั่วยิงวางเป้าครับผมเดี๋ยวจะเอาแบบยิงคนบนแท่นก่อน
ใครอ่ะ
อย่าใช้เกตวอลดิน้องชายมาดิได้ไงโอ้แม่งมันเอาเกตวอลมาเล่นหน้าพี่ยังไม่ได้บอกว่าเจ้าเลย
อ้าว
เสื่อมเสียชื่อเสียงใส่ไฮไลท์ว่ะแม่ง ไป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  บินยิงเลยครับผม อืแต่พี่ยังไม่เคยงัดข้างบนเลยป่าวะหรือว่าพี่งัดโชว์ไปแล้วนี่ไงแตกหนึ่งงงอยู่ไหนงงพี่ฮอนงงว่าพี่อยู่ตรงไหนเฮ้อพี่ไม่บอกหรอกครับน้องพี่เป็น
นั่นไง นั่นไง
ราชาโก บินอีกรอบหนึ่ง ไอ้โจ๊กเกอร์ โอ้โห ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ถึงกันหนีครับผมถึงกับบินหนีห่างจุกตูดเอาเอาทำอะไรอะโอ้โหทุกคนในพวกนี้มันแบบว่ามันไม่กล้าบินมาสู้กับพี่อะน้องๆ ไหวปะวะน้องๆไหว เฮ้ย เฮ้ยอ้าวกูลืมซื้อไอ้บอไม่เงยลืมซื้อไอ้บอ บินยิงอีกรอบนึงโอ้โหมุมนี้ยิงไม่ได้ครับผม ถอยยาวถอยยาวถอยเลยพี่แล้วจะวิ่งตามผมเพื่ออะไรแล้วจะวิ่งตามผมเพื่ออะไรฮะ อัดตัวไม่เอานะ โอ้โหมันงัดยากว่ะ วงการไฮไลท์ต้องสั่นสะเทือนนะครับ แต่พี่บอกเลยว่าต้องหัดเล่นอีกเยอะอะ คือแบบมันค่อนข้างที่จะยิงยากนะผม โอ้โหป้ายทะลุด้วยว่ะทุกคน หืมแต่ยิงโดนนี่หล่อเลยนะเมื่อกี้มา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  วงเริ่มแคบ วงเริ่มเล็กแล้วครับ คุณแม่ เฮ้ย ผิวจัดผิวจัด โอ้โห ราชาหัวแตก หัวแตกอ้าวปล่อยตายนะปล่อยตายนะ
Double kill.
ยิงหัวหมดนะครับรอบนี้ ยาฮู
Triple kill.
โคตรมันครับผม คือแบบเพิ่มสีสันให้การยิงหัวได้เยอะเลยอะ อ่ะเล่นได้หมดเลยตอนนี้เล่นได้หมดเลยรองเท้ากระเดิดหรือว่าอะไรอะเล่นได้หมดเลยครับอยากเล่นอะไรอยากเล่นอะไรจัดมาเลยอยากเล่นอะไรจัดมาเลยแต่ตอนนี้ผมขอเล่นรองเท้ากระโดดแล้วกันแบบอ่อนให้อะไรอย่างเงี้ยลดฝีมืออ่ะ โหดูดิทุกคนมันขึ้นมาแล้วครับผม บอกเล่นปืนอะไรก็ได้มันล่อ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เลย หัว นี่ไงล่ะนี่แค่นี่แค่สั่งสอนนะครับ ต่อไปชาปนกิจ ปิ้ว เอาโอ้เหลี่ยมคนเขากำลังยิงกันอยู่โดนตุ๋ยแบบเม้ง กลัวแพ้หรือเปล่าวะโอ้ มันกลัวแพ้พี่ดูออก บินยิงเลยละกัน อู้แต่มันเล็งยากอยู่นะทุกคนโทษโทษโทษชุบขึ้นมาชุบขึ้นมาใครดาวชุบขึ้นมาครับอัดตัวไม่เอานะเก็บแบตไว้บินดีกว่าทุกคนรองเท้าบินมันมี
ผมต่อย
cooldown นะครับมันไม่ใช่ cooldown เลยมันมีแบตเออถ้าเราบินนานๆเนี่ยหัว
อุ้ย
หัวแตกนะหัวแตกนะ <laughs> ยืนตามอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่เล่นหมัดมันเป็นมวยเปล่าวะ อืม โอ้ my god ลากู งงพี่หายไปไหนงง หาไม่เจอครับผม อุ้ยโอ้โห เฮ้ยบทจะยิงได้มันก็ได้เลยนะทุกคนก็แบบคนมีฝีมือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ก็น่าจะใช่แหละอืม นายเคยเล่นไฮไลท์กับคนบนหลังคาไหมล่ะ โอ้โห อ่าชุบขึ้นมาชุบขึ้นมา เดี๋ยวจ่าพี่โกงมาแลกกันไปเลยอยู่บนพื้นน่ะ นายก็ต้องตายเป็นธรรมดาเพราะเราใส่ไฮไลท์ไง อุ้ย เออ อือ หือ โอ้โหลาโกลาโกคืออะไรวะ จะเล่นอะไรก็เชิญน้องชายพอดีว่าพี่ก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วนี่ตำรวจโคโน่บอกมานี่พี่ฮอนบินยิงมันอันตรายรู้ไหมถ้าแบบพลาดมามันตายได้เลยนะ
เหมือนพี่เพิ่มอะครับที่อยู่ข้างล่างก็อันตรายเหมือนกัน
มาดีมาดี คือแบบว่า ช็อตยิงข้างบนเนี่ยค่อนข้างยากนะผมพี่ว่าเล็งยิงไม่โดนนะต้องงัดว่ะงัดแล้วแบบ ดูดิ ว้ายพี่ฮอนมาทำอะไรเนี่ย
เกือบโดนหัว
นี่ไงมาทำอะไรอะ พี่ฮอนลงมาปุ๊บล่วงเลยครับผม ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ว่าซ่านเฮ้ย มาสอง เป็นไงวงการไฮไลท์ยุคใหม่นะครับน้องๆคนไหนที่อยากทำไฮไลท์แบบใหม่ก็เอาไปทำได้นะครับผม เฮ้ย หัวสามจบ จบครับ หัวทุกตัวนะ แบบฝีมือมันถึงไงอะไรเงี้ยโอเคเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่ๆเขาด้วยนะครับคือแบบว่าเขามาเล่นสนุกกับพี่ในวันนี้นะ ส่วนตัวพี่ก็ ต้องไอ้เอออืมอืมอืมไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยม จบครับผม ชิวๆที่ลำพูน ชิวๆที่จาไมกา ฝากไปกดติดตามช่องพี่ฮอนช่องพี่อ๋อมแล้วก็ช่องพี่ดุกด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งแปะสติกเกอร์ไว้ให้ ถ้าน้องชอบกันนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดแค่จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ